โย่สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาอยู่กับผมกล้ากับช่อง Gaidam Chanel อีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาทำ Cinematic นะ ก็ทำไปแล้วแหละ อ่า แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะ ว่าเป็นยังไง และนี่คือเป็นอันตัวแรกเลยที่ทำนะ ก็ไม่รู้จะออกมาดีหรือเปล่า ก่อนที่จะไปดูนะก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ เออ ไปดูกันเลย